สวัสดีครับลูกค้าวันนี้จะพามาชมรถสวยๆคันหนึ่งนะครับ เป็นโต Toyota Collola Alltis ครับ หนึ่งจุดแปด จี ขอโทษทีครับ หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท เดี๋ยวผมพาชมรอบคันนะครับ คันนี้สีขาวสวยๆไปเลยครับ กันชนหน้ากระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ ตัดกับไฟสวยงามนะครับ ทุกอย่างเดิมๆโรงงานนะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงาน ล้อแม็กขอบเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวนิดนึงนะ ล้อแม็กขอบสิบห้าโอ้โหสวยมาก Toyota Collola Alltis ขอโทษทีเป็นล้อแม็กขอบสิบหก เออไม่น่าดูใหญ่เนาะสิบหก ราคายางก็ไม่เท่าไหร่เนาะ สีนะครับสีรถนะครับ อยู่ที่สีรถเนาะเนียนมากเลยนะครับ เนียนกิฟ มีไฟไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับลูกค้าแต่ว่า สวยเนาะ สีเสืออะไรไฟของเขาก็จะเป็นไฟค่อนข้างจะสปอร์ตนะครับโลโก้ Toyota Collola Alltis ปี หนึ่งจุดแปด อี นะครับผม สีขาวเนาะ สีขาว เออสวยไหมครับ โอเคพาดูพาชมภายในนะ อ่าภายในคันนี้โอเคเมื่อกี้ลูกค้า มาลองนั่งดูนะกระเป๋าลืมเอาไปเดี๋ยวไปคืนลูกค้าก่อน คอนโซลนะครับคอนโซลกลางนะครับก็ จะเป็นบุนุ่มเนาะไม่ใช่พลาสติกแข็งนะครับก็ รอย รอยเอ่อสะกดสะเก็ดหินขนแมวไม่มีเลยนะครับ พวงมาลัยสามก้านเนาะเป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะครับ ปรับ เสียงต่างๆตรงนี้เนาะ หน้าจอนะครับก็เป็นหน้าจอ กดปุ่มปกตินะครับแอร์ใช้งานปกติเป็นเกียร์ออโต้นะครับด้านล่างข้างๆนี้ก็เป็นที่ใส่ กาแฟนะครับผม แอร์เป็นระบบกลมๆเนาะมีสีโครเมียมตัดด้วยนิดหนึ่งนะครับ ด้านบนเพดานก็จะเป็น สีแบบครีมเข้มๆหน่อยเนาะ หลังถือว่ากว้างมากๆครับลูกค้า กว้างมากสวยมากเลยครับ กว้างมาก ไปดูพาชมห้องเครื่องก่อนนะครับ สวยครับยังสวย สามแสนแปดหมื่นแปดพันครับเอกสารก็ทั่วไปนะทะเบียนบ้านประชาชนประชาชนสลิปเงินเดือนใบรับรองเงินเดือนอาชีพแต่ละอาชีพสนใจไงก็ทักมาได้นะครับ